นานาดูคลิปไปใจสั่นไปหลังน้องบรูคลินแข่งเทควันโดแต่ร้องไห้สุดท้ายพีคมาก เก่งรอบด้านจริงๆอายุแค่นี้สำหรับน้องบรูคลินลูกชายของนานาไรบีน่ากับเวไทเทเนียม ทั้งกีฬาและดนตรีลูกชายแม่นานาก็เล่นได้หมดแถมจริงจังด้วยล่าสุดน้องบรูคลินไปแข่งเทควันโดและ นานาได้โพสต์เล่าไว้ว่าทำเอาคนเป็นแม่ถึงกับใจสั่นเมื่อได้ดูวิดีโอตามแคปชั่นที่เขียนเล่าไว้ว่า เรื่องของแอดบรูคลินขีดล่างกาย24นักสู้ตัวน้อยวัย10 ขวบของแม่บรูคลินมุ่งมั่นขยันซ้อม ตั้งใจเหลือเกินกับการลงแข่งแมตช์นี้บรูคชอบในกีฬาเทควันโดมากๆแมตช์นี้ daddy ขออาสาไปกับลูกชาย2 คนแม่ไม่ต้องไปให้แม่ไปพักผ่อนเอาจริงๆใจแม่นั้นห่วงลูกจับใจ อีกอย่าง daddy กลัวในความเป็นห่วงลูกของมามีนี่แหละจะไปทำความมั่นใจลูกหายไป ไปกับพ่อก็จะมีความเข้มแข็งอดทนตั้งใจสมกับที่ลูกอยากแข่ง แม่ดูผ่านวิดีโอคอลไปแม่นี่ใจสั่นเหลือเกินลูกเอ๋ยโดยเฉพาะยกที่2คู่แรกคลิปที่3ตอนลูกเจ็บ แม่ใจหายมากถึงมากที่สุดเห็นลูกร้องไห้ไม่คิดแล้วว่าสุดท้ายลูกจะแข่งต่อ ภูมิใจในตัวลูกชายมากๆนะครับกว่ามามีจะย้อนกลับมาเปิดวิดีโอนี้ดูได้ผ่านไปหลายวันเลยลูกเอ๋ย สุดท้ายบรูคลินกายอินทชัยชนะในแมตช์นี้คว้าเหรียญทองมาได้ So proud of you son เครื่องหมายสี่เหลี่ยมบรูคลินกาย